โรงเรียนผู้สูงอายุนครพนม สิบเก้า ประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยอยู่ภายใต้ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพ ผู้สูงอายุ จังหวัดนครพนม อาคารเจริญ คุณหญิงวรรณา สิริวัฒนภักดี ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดทับหนึ่ง ถนนสุนทรวิจิตร ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม โดยมีนางประภัสพร ชาลีวัน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุนครพนม สิบเก้า และได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน คำขวัญ สูงวัยอย่างมีคุณค่า ชราอย่างมีความสุข วิสัยทัศน์ สูงวัยมุ่งพัฒนาชีวิต มีจิตอาสา เพื่อเสริมคุณค่าอย่างยั่งยืน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง เพื่อส่งเสริมการพัฒนาตนเอง การดูแล คุ้มครอง และพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุ สาม เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีของผู้สูงอายุ ทางด้านร่างกาย และจิตใจ สี่ เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุสร้างสรรค์ประโยชน์แก่ชุมชน ห้า เพื่อเสริมสร้างศักยภาพ คุณค่าภูมิปัญญาผู้สูงอายุ ให้เป็นที่ประจักษ์และยอมรับ หก เพื่อเสริมสร้างภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่นให้ดำรงสืบไป ประโยชน์ที่ผู้สูงอายุจะได้รับจากโรงเรียนผู้สูงอายุ หนึ่ง ด้านสุขภาพร่างกาย ทำให้มีสุขภาพแข็งแรง กระฉับกระเฉง ลดความเสี่ยงจากการเจ็บป่วย ลดระยะเวลาการพึ่งพาคนอื่น และมีอายุยืน สอง ด้านจิตใจ ช่วยให้คลายเหงา จิตใจกระชุ่มกระชวย สดชื่น รู้สึกภาคภูมิใจ และตระหนักในคุณค่าความสามารถของตนเอง มีมุมมองเชิงบวกต่อตนเอง สาม ด้านสังคม มีความสัมพันธ์กับคนวัยเดียวกัน และคนต่างวัย ได้รับการยอมรับในฐานะสมาชิกกลุ่ม สี่ ด้านอารมณ์ สติปัญญา รู้เท่าทัน และเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น สามารถปรับตัวและดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสมตามวัย ห้า ด้านเศรษฐกิจ เรียนรู้ทักษะด้านอาชีพ สามารถนำไปประกอบอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ ช่วยเหลือตนเองต่อไป ประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม หนึ่ง โรงเรียนผู้สูงอายุเป็นพื้นที่เรียนรู้และถ่ายทอดประสบการณ์ ภูมิปัญญา และวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้ดำรงสืบทอดเป็นเอกลักษณ์ของชุมชน สอง โรงเรียนผู้สูงอายุเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุมีส่วนร่วมในการทำประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม รวมทั้งอาจเป็นแรงผลักดันให้เข้าเป็นอาสาสมัครในชุมชน ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ผู้สูงอายุสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สอง ผู้สูงอายุสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดให้สมาชิกในครอบครัวและชุมชน สาม สามารถเป็นผู้สูงอายุที่พร้อมด้วยคุณลักษณะของผู้มีศักยภาพ สี่ เพิ่มพูนความรู้ เกิดการผ่อนคลาย เกิดความสุขทางใจ ห้า ร่วมกิจกรรมกลุ่ม และเข้าถึงสังคมได้อย่างมีความสุข กลุ่มเป้าหมาย ผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองนครพนม ที่ประสงค์สมัครเข้าเรียนในโรงเรียนผู้สูงอายุนครพนม สิบเก้า รุ่นละ สามสิบถึงหกสิบ คน ปีละหนึ่งรุ่น อายุตั้งแต่ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และช่วยเหลือตนเองได้ กรอบหลักสูตร การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ หนึ่ง ชื่อหลักสูตร หลักสูตรการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ โรงเรียนผู้สูงอายุ ประกอบด้วย สาม กลุ่มวิชา คือ หนึ่งจุดหนึ่ง หมวดวิชาชีวิต ร้อยละห้าสิบ หมายถึง ความรู้ ทักษะ ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้สูงอายุ ในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ดังนี้ หนึ่ง วิชาการออกกำลังกายในวัยผู้สูงอายุ สอง วิชาการเปลี่ยนแปลงในวัยผู้สูงอายุและการป้องกันโรค สาม วิชาอาหารและโภชนาการที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ สี่ วิชาการวางแผนในการดูแลตนเองในวาระสุดท้าย ห้า วิชาการจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับวัยผู้สูงอายุ หก วิชาการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เจ็ด วิชาการใช้สื่อโซเชียล แปด วิชาการพัฒนาบุคลิกภาพและจิตอาสา เก้า วิชาไลน์แดนซ์ สิบ วิชาลีลาศ สิบเอ็ด วิชาการนวดแผนไทย สิบสอง วิชาวัฒนธรรมพื้นบ้านศรีโคตรบูรณ์ สิบสาม วิชาศาสนพิธี สิบสี่ วิชาพืชผักสมุนไพร และการใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพร สิบห้า วิชาอาเซียนศึกษา สิบหก วิชาขับร้อง สิบเจ็ด วิชาภูมิปัญญาท้องถิ่น หนึ่งจุดสอง หมวดวิชาชีพ ร้อยละ สามสิบ หมายถึง แนวทางการส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะด้านอาชีพที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ ดังนี้ หนึ่ง วิชาการประดิษฐ์เศษวัสดุเป็นของชำร่วย ของใช้ สอง การประดิษฐ์ดอกกันเกรา สาม การประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ หนึ่งจุดสาม วิชาการ ร้อยละ ยี่สิบ หมายถึง การสร้างความรู้ ความเข้าใจในเรื่องต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้สูงอายุ ดังนี้ หนึ่ง วิชากฎหมายเบื้องต้น สอง วิชาสิทธิและสวัสดิการของผู้สูงอายุ สอง จำนวนชั่วโมงที่เรียนตลอดหลักสูตร สองจุดหนึ่ง ระยะเวลาเรียน สาม เดือน เรียนสัปดาห์ละ หนึ่ง วัน วันละ สี่ ชั่วโมง สองจุดสอง เรียนไม่น้อยกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง แบ่งเป็นภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ สาม การประเมินผล สามจุดหนึ่ง ใช้แบบทดสอบ ดูผลงาน วัดความพึงพอใจ ไม่น้อยกว่าร้อยละ ห้าสิบ สามจุดสอง มีเวลาเรียนไม่น้อยกว่าร้อยละ หกสิบ สี่ ผลที่คาดว่าจะได้รับ ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่อย่างมีศักดิ์ศรี พึ่งพาตนเองได้นานที่สุด